สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักกระเป๋าโดยใช้ลายพื้นฐานพอ1คอกันนะคะ จะมีลูกเล่นด้วยการใช้ไหม3สี ประดับด้วยพู่3ชั้นเพื่อเพิ่มความน่าสนใจของกระเป๋ากันค่ะ ใช้ไหมคอตตอนจัมโบ้เข็มเบอร์6ค่ะ เริ่มต้นให้ทำปมขึ้นมาแล้วถักโซ่ฐานไปทั้งหมด 50 โซ่นะคะ เริ่มแถวแรกเราจะมาร์คที่โซ่สุดท้ายไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้ถักโซ่ขึ้นไป2โซ่ จากนั้นให้ถักพอ1คอ ลงที่หลักที่3หรือว่าตรงที่เรามาร์กจุดเอาไว้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะถักพอ1คอลงไปในทุกๆหลักค่ะ จนมาถึงหลักสุดท้ายเราจะถักพอ1คอลงไปทั้งหมด3ครั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นมุมของก้นกระเป๋านั่นเองค่ะ เมื่อถักครบ3ครั้งแล้ว ต่อไปเราก็จะถักพอ1คอลงในทุกๆหลักเหมือนเดิมค่ะ ตรงหลักสุดท้ายนี้เราจะถักพอ1คอลงไป1ครั้ง จากนั้นเราจะทำการเลื่อนห่วงเพื่อเชื่อมปิดแถว โดยครั้งนี้เราจะใช้วิธีเลื่อนห่วงจากด้านหลังนะคะ สามารถทำตามวิดีโอได้เลย ซึ่งวิธีนี้จะช่วยให้ตรงรอยต่อไม่เกิดช่องโหว่หรือว่าช่องว่างขนาดใหญ่นะคะ เริ่มแถวที่2ด้วยการถักโซ่2โซ่ แล้วถักพอ1คอลงบนหลักแรก หรือหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ แล้วเราก็จะมาร์กจุดไว้เพื่อที่เราจะทำการเลื่อนห่วงปิดตรงนี้ แล้วเราก็จะถักพอ1คอลงในทุกๆหลัก จนจบแถวเลยค่ะ เมื่อถักพอ1คอจนครบรอบแถวแล้ว เราจะทำการปิดเชื่อมแถวด้วยการถักเลื่อนห่วง วิธีการเหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มจากด้านหลัง แล้วนำไหมไขว้ลงไป และควักกลับเข้าไปที่ด้านหลังนะคะ แบบนี้ เป็นอันจบแถวที่2เตรียมขึ้นแถวที่3ซึ่งวิธีการถักก็จะเหมือนแถวที่2ถักโซ่ขึ้นไป2โซ่ ถักพอ1คอลงในหลักแรกหรือหลักเดียวกับที่เราถักโซ่ จากนั้น เราก็ถักพอ1คอลงในทุกๆหลัก จนครบรอบแถวค่ะ สำหรับสีเทาเราจะถักทั้งหมด 8 แถวด้วยกันนะคะ ตั้งแต่แถวที่ 1 จนถึงแถวที่ 8 พอถึงตรงนี้เราจะทำการเปลี่ยนสีไหมเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ วิธีการให้ดึงไหมสีชมพูผ่านลอดห่วงมา จากนั้นจัดระเบียบดึงไหมให้แน่น แล้วเริ่มถักเหมือนเดิม คือ โซ่2 ตามด้วยคอ1คอลงบนหลักแรก โดยขั้นตอนนี้เราจะทำการเก็บรวบไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ ถักพอ1คอไปเรื่อยๆ แล้วเก็บรวบไหมไปพร้อมกันเลย ความยาวของการถักพอ1คอเพื่อเก็บไหมไปพร้อมกันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะถักกี่หลัก สำหรับเราก็อาจจะสัก 5 หลักขึ้นไปเพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้ไหมหลุดง่ายนะคะ พอถึงตำแหน่งที่เราพอใจแล้ว ให้ตัดไหมส่วนที่เกินออกได้เลยค่ะ แล้วถักพอ1คอ ต่อเนื่องไปเลยจนครบรอบแถวค่ะ โดยวิธีการเริ่มต้นแถว การถักและการปิดจบแถวก็จะทำเหมือนกับแถวที่1จนถึงแถวที่8เลยค่ะ สำหรับสีชมพูอ่อน เราจะถักทั้งหมด 6 แถวด้วยกันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนสีไหมด้วยวิธีการเดิม เราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้ม ดึงไหมผ่านลอดห่วงมา จัดระเบียบดึงไหมให้ตึง เพื่อป้องกันไม่ให้ไหมหลุด เสร็จแล้วก็ถักโซ่2 ตามด้วยพอ1คอที่หลักแรก เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วถักพอ1คอลงในทุกๆหลักจนครบรอบแถว โดยสีชมพูเข้มเราจะถักทั้งหมด 13 แถวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนจำนวนแถวของแต่ละสีได้ตามความชอบใจเลยนะคะ จากขอบจนถึงจุดที่มาร์กไว้ประมาณ 9.5 เซนถึง 10 เซนสำหรับถักสายกระเป๋า โดยแถวนี้จะเป็นแถวที่ 28 ให้ถักโซ่ขึ้นมา 1 โซ่ แล้วถัก single crochet หรือว่าคอทอควักธรรมดานะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรา mark เอาไว้แล้วเราจะเริ่มถักสายด้วยการถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด 90 โซ่ ตรงนี้เราปรับได้นะคะ ตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการเลย จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมสายกับตัวกระเป๋านะคะ ตรงจุดที่เรามาร์กเอาไว้ ด้วยการถัก single crochet หรือว่าควักธรรมดาค่ะแล้วถักคอทอหรือควักธรรมดาต่อไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เรา mark ไว้อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อถักสายจำนวน 90 โซ่ เหมือนกับฝั่งนี้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เราจะถักควักธรรมดาจนถึงปลายสุดนะคะ แล้วทำการเชื่อมปิดแถวด้วยการถักเลื่อนห่วงเหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็จะขึ้นแถวที่ 29 ด้วยการถักโซ่ขึ้นไป 1 โซ่ และถักควักธรรมดาลงไปในทุกๆหลักนะคะ จนถึงตำแหน่งที่จะขึ้นสาย พอถึงตรงนี้จะเป็นมุมของสายกระเป๋า เราจะถักควักธรรมดาลงไป2ครั้ง ตามในวิดีโอเลยนะคะ ตำแหน่งที่เราแทงเข็มลงไป เสร็จแล้วให้ดึงไหมผ่านลอดห่วงทั้ง3ห่วงพร้อมกัน จากนั้นก็จะถักควักธรรมดาปกตินะคะ ลงไปในแต่ละหลัก ลงบนสาย ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงอีกฝั่งหนึ่งพอถึงมุมของสายกระเป๋า ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักคอทอลงไป 2 ครั้ง แล้วดึงไหมผ่านลอดห่วงทั้ง3ห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นจึงถักควักธรรมดาต่อ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็จะใช้วิธีการถักเหมือนกับทางฝั่งนี้เปียบเลยนะคะ เมื่อถักจนครบรอบแถวแล้ว เราก็จะทำการเชื่อมปิดแถวด้วยการถักเลื่อนห่วงเหมือนเดิมเลยค่ะ มาถึงแถวสุดท้ายกันแล้ว ถักโซ่ขึ้นไป1โซ่ แล้วให้ถักเลื่อนห่วงลงในทุกๆหลักเลยนะคะ สำหรับแถวนี้ เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้สายกระเป๋ามันหนาเกินไป เราก็เลยไม่เลือกที่จะถักคอทอในแถวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบที่จะให้สายกระเป๋ามันหนาหน่อย ก็อาจจะถักเป็นควักธรรมดาในแถวนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเมื่อเราถักมาจนครบรอบแถวแล้ว แถวนี้เป็นแถวสุดท้าย เราจะทำการปิดเชื่อมแถวโดยการใช้เข็มช่วยนะคะ เราจะร้อยหลักแรกและหลักสุดท้ายไว้ด้วยกัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เย็บเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะสำหรับใบนี้มือใหม่ต้องปลื้มแน่ๆเลยค่ะ เราแนะนำเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะฝึกถัก เริ่มจากใบนี้ รับรองคุณจะต้องติดใจค่ะ